สวัสดีแฟนๆทุกท่านค่ะวันนี้นะคะต่ายจะพาทุกคนมาชมกีฬาแบดมินตันกันบ้างนะคะโหการแข่งขันเนี่ยเป็นไปอย่างสนุกสุดมันกันเลยทีเดียวค่ะในรายการอินเดียโอเพ่นปี 2026 ในรอบชิงชนะเลิศนะคะที่บาสเฟมนักกีฬาแบดมินตันคู่ผสมของไทยเรานะคะนั่นก็คือเดชาพลหรือว่าบาสกับสุพิศราหรือว่าเฟมนะคะได้ทำการพบกันกับนักกีฬาจากทางเดนมาร์กค่ะคริสเตนเซนแล้วก็โบเจค่ะการเจอกันในครั้งนี้มาเจอกันในรอบชิงชนะเลิศนะคะทำเอาหัวใจแทบวายกันเลยทีเดียวเป็นไปอย่างสนุกสุดมันมากๆค่ะและบาสเฟมก็สามารถเอาชนะได้ด้วยสกอร์2-1 เกมค่ะ 19-21 25-23 และ 21-18 ค่ะในช่วงเซตแรกนั้นพ่ายแพ้ไปก่อนแต่เซตที่2และเซตที่3นั้นบาสเฟมสามารถเอาชนะได้นะคะทำให้คู่ผสมไทยได้แชมป์ในรายการระดับซูเปอร์750อินเดียโอเพ่นปี 2026 ค่ะ ช็อตสำคัญสำคัญนะคะนั่นก็คือจังหวะการตบของบาสค่ะโอ้โหที่คุมแดนหลังได้ดีมากๆแล้วก็การหมุนตัวของเฟมค่ะทำให้แฟนกีฬาเนี่ยต่างก็มาคอมเมนต์กันเยอะเลยนะคะวันนี้ต่ายจะพาแฟนๆชาวไทยเนี่ยไปฟังคอมเมนต์จากแฟนกีฬาชาวเดนมาร์กและแฟนกีฬาชาวจีนค่ะคือคนจีนนะเขามาร่วมชม การแข่งขันประเภทแบดมินตันเนี่ยเยอะมากๆนะคะแล้วก็แฟนของทางเดนมาร์กด้วยเพราะว่าคู่ต่อสู้ของบาสเฟมเนี่ยเป็นชาวเดนมาร์กก็มีคนเดนมาร์กนะคะมาคอมเมนต์เยอะเลยนะคะเดี๋ยวเราไปอ่านที่คอมเมนต์เดนมาร์กกันก่อนนะคะโดยที่คอมเมนต์แรกเนี่ยเขาเขียนเอาไว้ค่ะว่า ต้องยอมรับตามตรงว่าเกมนี้ไทยเล่นได้ฉลาดมากโดยเฉพาะผู้หญิงที่คุมอยู่หน้าเน็ตสมบูรณ์แบบมากคู่ของเราโดนบีบจังหวะตลอดเกมรับของเราไม่ได้แย่แต่การเปลี่ยนจากรับเป็นรุกนั้นช้ากว่าไทยครึ่งจังหวะซึ่งในระดับเกมใหญ่ๆแบบนี้มันคือความต่างระหว่างแชมป์กับรองแชมป์จริงๆเขาก็ชื่นชมไทยเราเลยนะคะว่ามีความแตกต่างกับคู่เดนมาร์กนะจริงๆแล้วเนี่ยต่ายก็มองว่าเดนมาร์กไม่ได้แย่เลยนะเขาก็มีฝีมืออย่างมากเลยค่ะ ความคิดเห็นต่อมานะคะจากชาวเดนมาร์กอีกเช่นเดียวกันค่ะเขาบอกว่าผมดูแบดมินตันมานานยังไม่ค่อยเห็นคู่ผสมไหนเล่นได้ไหลลื่นเท่าคู่นี้คู่ผสมของไทยเล่นเหมือนรู้ใจกันมานานแต่พอผมไปค้นคว้าหาข้อมูลแล้วคู่นี้เพิ่งจะฟอร์มทีมกันได้ไม่ช้านี้เองโอ้โหเป็นการทำการบ้านมากๆนะคะใช่ค่ะบาสเฟมเนี่ยเพิ่งจะฟอร์มทีมกันเมื่อปี 2025 เองนะคะไม่กี่เดือนเองนะคะแล้วตอนนี้เนี่ยก็เข้าสู่ปี 2026 นะคะซึ่งต่ายมองว่าเป็นการฟอร์มทีมที่สั้นแต่ว่ามันลงล็อกลงตัวเจอคู่แท้คู่จริงจริงๆอะค่ะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะจากชาวเดนมาร์กอีกเช่นเดียวกันเขาเขียนเอาไว้ว่า นี่คือบทเรียนที่ดีสำหรับคู่ผสมเดนมาร์กเราจะประมาทไทยไม่ได้ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เขาเขียนเอาไว้นะคะว่ายอมรับเลยว่าคู่ผสมไทยคือฝันร้ายของพวกเรา ต่อมาค่ะเขาเขียนเอาไว้ว่าไทยอ่านเกมเร็วและเก่งกว่าเห็นได้ชัดเลยนะว่าเกมบุกของเดนมาร์กทำอะไรไทยไม่ได้ ความคิดเห็นต่อมาค่ะเขาเขียนเอาไว้ว่า ฉันไม่เสียใจนะที่เดนมาร์กแพ้เพราะนี่คือเกมคุณภาพระดับโลกเดนมาร์กก็ทำได้สุดยอดมากๆและฉันพร้อมจะเชียร์คริสเตนเซนต่อไป คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เขาเขียนเอาไว้นะคะว่า เกมระดับโลกเขาเล่นกันแบบนี้ฉันทึ่งเลยว่าไทยจะสามารถเอาชนะเดนมาร์กได้มันเกิดขึ้นแล้วมันเป็นไปแล้วจริงๆใช่ไหม เขาก็เหมือนว่ายังแบบตกใจอยู่นะกับผลการแข่งขันนะคะเพราะเขามั่นใจว่าเดนมาร์กจะชนะแน่ๆประมาณนี้ค่ะคอมเมนต์ต่อมาค่ะเขาก็เขียนเอาไว้ว่าในฐานะแฟนเดนมาร์กฉันเสียใจมากที่ไม่สามารถเอาชนะคู่ผสมไทยได้แต่การแข่งขันในครั้งนี้ทำให้ฉันได้เห็นว่าไทยทำเกมนี้ให้มีคุณค่าและไทยเหมาะสมกับรางวัลนี้จริงๆ ความคิดเห็นต่อมาค่ะเขาเขียนเอาไว้ว่าถ้าแมตช์หน้าเจอกันเดนมาร์กจะสามารถเรียนรู้ข้อผิดพลาดของตัวเองและเอาชนะไทยได้คืนบ้าง ความคิดเห็นต่อมาค่ะเขาเขียนเอาไว้ว่าขอแสดงความยินดีกับแชมป์จากประเทศไทยด้วยนะพวกคุณเก่งมาก ความคิดเห็นต่อมาค่ะการหมุนตัวของผู้หญิงที่อยู่หน้าเน็ตนั้นทำได้อย่างไรมันดูไหลลื่นและดูเป็นธรรมชาติทำให้เราได้รู้เลยว่าคุณผ่านการฝึกฝนมาอย่างหนักหน่วงมันไม่ใช่แค่ลูกที่รับยากแต่มันเป็นการสะบัดข้อมือที่สวยงามจริงๆเขาคอมเมนต์เอาไว้แบบโอ้โหรายละเอียดลึกเลยนะคะทุกคน ความคิดเห็นต่อมาค่ะเขาเขียนเอาไว้ว่า คู่ผสมของไทยนั้นดูแล้วไหลลื่นดูแล้วสนุกมันเป็นชัยชนะที่คู่ควรกับพวกเขาแล้วจริงๆ ต่อมาเรามาดูความคิดเห็นจากแฟนกีฬาชาวจีนกันบ้างนะคะเพราะว่าคอมเมนต์จากจีนเนี่ยก็เยอะนะซึ่งตรงนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าแต่ไม่มั่นใจว่าเป็นคอมเมนต์จากจีนหรือว่ามาเลเซียเพราะบางทีมาเลเซียเนี่ยเขาก็พิมพ์เป็นภาษาจีนเหมือนกันนะคะโดยที่คอมเมนต์แรกค่ะเขาบอกว่า บาสคือหัวใจของทีมเขาควบคุมแดนหลังได้อย่างเหนือชั้นทำให้ทีมคู่ผสมไทยเอาชนะเดนมาร์กได้อย่างลงตัว ความคิดเห็นต่อมาค่ะเขาเขียนเอาไว้ว่าเดนมาร์กแข็งแกร่งแต่ไทยเร็วกว่าและนิ่งกว่านี่คือสิ่งที่จีนเองก็ต้องระมัดระวังดูเอาไว้ศึกษาเอาไว้เพื่อจะได้เจอกันในอนาคต ความคิดเห็นต่อมาค่ะเขาเขียนเอาไว้ว่า ยุคนี้ต้องเล่นแบบนี้แหละไม่ได้ใช้แค่พละกำลังแต่ต้องใช้ความชาญฉลาดในการแข่งขันด้วย ความคิดเห็นต่อมาค่ะเขาเขียนเอาไว้ว่า นักกีฬาชายไทยเป็นคนที่สมบูรณ์แบบมากจริงๆไม่เร่งไม่ฝืนและรู้ว่าจังหวะไหนควรจบรู้ว่าจังหวะไหนควรถอยเกมแบบนี้ชนะได้ยาวๆสุพิศราเล่นหน้าเน็ตได้โหดแบบนักฆ่าเงียบไม่มีท่าทางใหญ่โตอะไรแต่ทุกลูกที่เธอกดนั้นมันเป็นแต้มได้เสมอ ความคิดเห็นต่อมาค่ะเขาเขียนเอาไว้ว่าถ้าคู่นี้เจอคู่ผสมจีนใน All England หรือ World Tour Final ฉันบอกเลยนะว่ามีลุ้นชนะ 50-50 เพราะความเร็วและความนิ่งของไทยไม่แพ้จีนแล้ว คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เป็นไปได้อย่างไรตอนนี้ไทยเป็นผู้นำด้านแบดมินตันแล้วหรือฉันได้ยินข่าวมาว่าเขาก็ได้แชมป์ในรายการมาเลเซียโอเพ่น เขาเขียนเอาไว้แค่นี้นะคะตรงนี้แต่ขออธิบายนิดนึงค่ะว่าในรายการมาเลเซียโอเพ่นนั้นเป็น แบดมินตันชายเดี่ยวก็คือวิวกุลวุฒินะคะในรายการอินเดียโอเพ่นเนี่ยก็เป็นคู่ผสมนะคะบาสกับเฟมค่ะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะเขาเขียนเอาไว้ว่า นี่คือคู่ที่อันตรายเอเชียจะต้องจับตามองแล้วก็มีคนมาตอบคอมเมนต์ด้านล่างนะคะเขาบอกว่าไม่ใช่แค่เอเชียนะทั่วโลกจะต้องจับตามองเขาบอกแบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะเขาได้เขียนเอาไว้นะคะว่า จากการที่เราได้ศึกษาแบดมินตันมานานเห็นได้ชัดว่าข้อมือของนักกีฬาชายไทยนั้นทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพการหมุนการสลับข้อมือทำได้ดีอย่างน่าเหลือเชื่อโอ้โหเขาลงลึกในรายละเอียดจริงๆค่ะ ความคิดเห็นต่อมานะคะคริสเตนเซนถือว่าทำเต็มที่แล้วเอาใจช่วยนะและโรเจเองก็เช่นเดียวกัน นี่แหละค่ะก็เป็นความคิดความเห็นของแฟนกีฬาชาวเดนมาร์กและชาวจีนนะคะที่ได้คอมเมนต์เอาไว้นะคะต่ายก็หยิบยกมาอ่านให้แฟนๆกีฬาชาวไทยได้รับชมรับฟังกันค่ะณเวลานี้เลยกีฬาแบดมินตันของไทยเรากำลังมาแรงมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นชายเดี่ยวหญิงเดี่ยวหรือว่าคู่ผสมนะคะถือว่าเป็นอะไรที่น่ายกย่องและส่งเสริมจริงๆค่ะเอาละค่ะแฟนกีฬาชาวไทยคิดเห็นกันว่าอย่างไรสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ